ครีมกันแดด ชนิดไม่แพ้ ครีมกันแดดอย่างดีที่สุดที่เคยใช้มาในชีวิตนะคะ สบู่น้ำผึ้งพระจันทร์นี่ใส่ดีดีพี่น้อง ใส่ก้อนหนึ่งใส่ล้างหน้าก้อนหนึ่งใส่ถูโตค่ะ พริกน้ำพริกไตปลาจ้ะ อันนั้นเป็นน้ำพริกแกงส้มจ้ะ อันนี้เป็นแกงกะทิ หมูทุบก็มีเด้อจ้า แล้วก็น้ำพริกมันปูจากกระปุกพลาสติกน้อยๆอันนี้จ้ะ ทอฟฟี่ใบเตยจ้ะ แล้วก็ปลาร้าทรงเครื่อง ก็ยังบ่เคยกินเลยพี่น้องปลาร้าทรงเครื่องเทื่อแรก มากหลายของมากข่อยคือกล้วยอมน้ำผึ้งจ้ะ มันนุ่มหอมหวานแล้วก็เหมาะสำหรับคนบ่มีแข้ว แข้วบ่ดีคือข่อย อันนั้นเต้าซ้อไว้กินกับกาแฟเด้อจ้า จ้าพี่น้อง เอาไว้เท่านี้ก่อนไปกินข้าวตอนเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มารีวิวให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อของฝากจากเมืองไทย ยาย้อมผมอหย่างแน่ ของฝากจากเมืองไทยดีใจหลาย ถ้าเฮาฝากซื้อค่าส่งกับแพงเนาะค่ะ ยาย้อมผม ยาสีฟัน น้ำหอมไทยๆ ยาย้อมผมแล้วก็เซรั่มจาก คลินิก ชื่อดังค่ะ สบู่น้ำผึ้งพระจันทร์ค่ะ แล้วก็ครีมกันแดด ค่ะ ครีมกันแดดอย่างดีนะคะ ไม่แพ้ สำหรับผิวแพ้ง่าย แล้วก็เซรั่ม หอมติดผิวอ่อนโยนทั้งวัน จาก ความสวยงาม ความสวยความงามของฝากจากความสวยงามแล้วก็ มาหาของกินค่ะ แกงไตปลาแห้งแบบขวดจ้า แล้วก็ในถุงก็เป็นเครื่องแกงกะทิ แล้วก็เครื่องแกงส้มจ้า จากภูเก็ต ของฝากจากภูเก็ตจ้า ของฝากจากภูเก็ต ของฝากจากเมืองไทย ของฝากจากภูเก็ต แล้วก็มีน้ำพริก มันปูจ้า แล้วก็กล้วย กล้วยอบน้ำผึ้งอย่างดีจ้ะ อันนี้ อ้าว มาเป็นสีนี่ เพิ่นถืกแดดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็สิเป็นสีนี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง กล้วยน้ำว้าอ่อง อบมาเป็นจั่งซี้เนาะ บัดนี้แดดส่องข่อย ปลาร้าทรงเครื่องก็มี แล้วก็หมูทุบจ้า แล้วก็ขนมอีหยังล่ะบัดนี้ เต้าซ้อเพิ่นว่าพี่น้อง เต้าซ้อจ้า ก็มีประเภทขนมก็มีเต้าซ้อปักษ์ใต้ แล้วก็มีกล้วยอบน้ำผึ้งจ้ะ ทอฟฟี่ใบเตย ปลาร้าทรงเครื่อง พริกแกง แกงไตปลาแห้ง แล้วก็ความสวยความงามจ้า ยาสีฟัน น้ำหอม เซรั่ม ทาหน้า ครีมกันแดด สบู่น้ำผึ้งพระจันทร์ ยาย้อมผม มีหลายเฉดสีค่ะพี่น้อง